สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวบอนจิ๋วสองตัวนี้ให้ลูกค้าดูนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นพญาเศวตนะคะ พญาเศวตอยู่ในกระถาง3 นิ้ว เป็นกระถางแปดเหลี่ยมนะคะ เขาจะมีอยู่2ต้นนะคะ แตกหน่อขึ้นมาจาก2ต้นจากต้นเดียวนะคะ ที่แรกแยกมาตอนเขาเล็กๆเขามีต้นเดียวนะคะ ตอนนี้แตกเป็น2แล้วค่ะ พญาเศวตจะเป็นบอนสีที่แตกกอค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่าการลงหัวจะช้า ตัวนี้ก็จะมีหัวจิ้วๆนะคะ ตอนพี่บัวเปลี่ยนกระถางแล้วเจอหัวมันจิ๋วมากเลย จิ๋วจริงๆ <laughs> จิ๋วแบบเล็กกว่าไข่มดอีกนะคะ แต่ว่าเป็นบอนที่เลี้ยงง่าย ติดง่ายนะคะ เนี่ยแป๊บเดียวโตละ ตัวนี้ราคาอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ ไม่รวมส่งนะ อันนี้เฉพาะราคากระถางนะคะ ราคาต้นไม้ ตัวที่สองจะเป็นอิเหนาค่ะ อิเหนาตัวนี้ขาวจั๊วะเลยค่ะ มันโดนแดดนะ แล้วก็เป็นช่วงมีหัวนะคะ มีหัวตัวนี้ เห็นขาวๆไหมคะ พี่บัวโรยตอนที่เห็นเพี้ยนิด2ตัวนะคะ ก็เลยโรยกันเพี้ยไว้ ปรากฏว่าโอเค เพี้ยตายเรียบนะคะ เดี๋ยวจะเอาดินเปลี่ยนดินให้มันใหม่อยู่ กระถางนี้ ราคาอิเหนานะคะ100 บาทค่ะ100 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าจะส่งเริ่มต้นกระถางละ80 บาทนะคะ ถ้า2กระถางนี้ก็80 บาทได้นะคะ ถ้าเกิดใครรับคู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเบาแต่ตัวนี้จะหนักอยู่ค่าส่ง80 บาท ราคาตัวนี้กระถางละ100 บาท กระถางนี้150 บาทนะคะ เป็นราคาที่แบ่งปันจากสวนพี่บัวเองค่ะ ในสวนจะมีบอนสีหลายชนิดนะคะ การตั้งราคาถูกหรือแพงก็ตามแต่ว่าเราขยายพันธุ์ได้ไหมนะคะ ถ้าบางพันธุ์เราทำจำนวนได้เยอะ เราก็จะขายในราคาที่เบาลงนะคะ แต่ถ้าบางพันธุ์ที่เราขยายไม่ค่อยได้ แล้วก็ได้ต้นทุนมาที่ค่อนข้างสูง มันก็ยังแพงอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยฮองเฮากระถางนี้นะคะ ตัวนี้ทำหัวมันหักนะคะ นี่หัวมัน <laughs> โอเคค่ะ ถ้าใครอยากได้สองกระถางนี้ทักมานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะ หรือว่าทักไปที่เฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ Facebook แล้วก็เพจนะคะ กระตั้วบอนสีบึงกาฬนะคะ โอเคค่ะ ทักมานะคะ ทักมา